ครับ ก็สวัสดีนะครับพวกเรา ทุกคนนะครับในเรื่องของ การติว VNet ของเราในวันนี้นะครับนะ ที่ครูได้รับมอบหมายนะครับก็จะเป็นในเรื่องของ การ เรียนรู้นะครับหรือว่าการติวเรื่องของระบบ ICT แน่นอนว่าพวกเรามีหลากหลายสาขานะครับเราก็จะเอากลางๆแล้วกันนะครับว่า ICT คืออะไรแล้วทำไม นโยบายเขาถึงให้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องระบบ ICT ด้วยนะครับตรงนี้ก็ ที่ครูให้ไปก็จะเป็นข้อสอบเฉลยก็อยู่ด้านหลังนะครับแต่ก็จะติวคร่าวๆนะครับแล้วก็รวดเร็วนิดนึงนะครับแต่ก่อนจะถึงเรื่องข้อสอบนะครับเราก็จะ พูดถึงเรื่องทฤษฎีสักนิดนึงก่อนนะครับสักประมาณ10นาที20นาทีเป็นคร่าวๆพวกเราได้เข้าใจนะครับส่วนข้อสอบเราก็จะมาลองติวกันดูนะครับ นะ คราวนี้ อันนี้ก็รู้จักกัน ข้างหน้าค่าตายเยอะนะครับประเด็นการออกก็จะมีหนึ่งเรื่องเกี่ยวกับพื้นฐานทางด้าน ICT นะครับแล้วก็จะมีเรื่องของฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์อินเทอร์เน็ตแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับระบบเครือข่ายนะครับ Network System นะสำหรับคนที่ไม่เคย รู้เรื่องเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์เลยนะครับก็ Basic ICT นะครับจั่วหัวไปเลยก็คือ Information Technology นะครับ Communication Technology ก็คือ Information ก็คือข้อมูลข่าวสาร นะครับ Communication ก็คือ เรื่องติดต่อการสื่อสารนะครับเทคโนโลยีก็ <coughs> ตามตัวนะครับไม่ต้องแปล คราวนี้ นะครับเราก็จะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับ พื้นฐานนะครับที่เราควรรู้เรื่อง ICT นะครับ ฮาร์ดแวร์ก็คือ อุปกรณ์ไหนที่เราสามารถจับต้องสัมผัสมันได้เราเรียกฮาร์ดแวร์ทั้งหมด นะครับตรงนี้เพราะในคอมพิวเตอร์เรานั้นนะครับมันจะแบ่งออกเป็น สามส่วนด้วยกันนะครับมีฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์แล้วก็ peopleware อันนี้ในเรื่องของระบบคอมพิวเตอร์เรานะครับแต่ฮาร์ดแวร์ในที่นี้ให้เราเข้าใจว่ามันคือ ไอสิ่งไหนก็แล้วแต่ที่เธอจับต้องมันได้อะเป็นรูปธรรมเราเรียกว่าฮาร์ดแวร์ ซอฟต์แวร์ก็คือโปรแกรม นะครับโปรแกรมมันก็คือเป็นตัวทำให้ฮาร์ดแวร์ทำงานนะครับโปรแกรมเป็นนามธรรมนะครับเธอสั่ง เธอจับต้องมันไม่ได้แต่สามารถเธอสั่ง นะเหมือนกับคำสั่งอะแล้วเธอทำอะตัวเธอเองอย่างครูสั่งบอกว่าไปตักน้ำสิ คำสั่งอะมันเป็นมโนมันเป็นมโนอะหมายถึงว่าเป็น เธอจับต้องมันไม่ได้นะครับมันเป็นนามธรรม นะแต่พอครูสั่งไปปั๊บเอาไปตักน้ำซิเธอเดินไปตัวเราเองอ่ะเป็นฮาร์ดแวร์ไปตักน้ำนี่คือเราทำตามคำสั่งนั่นก็หมายถึงว่าซอฟต์แวร์สั่งให้ฮาร์ดแวร์ทำงาน คอมพิวเตอร์ก็จะทำงานลักษณะนี้นะครับต้องมี ซอฟต์แวร์ต้องมีฮาร์ดแวร์ด้วยนะครับ หนีไม่พ้นเรื่องของคน นะ peopleware นะครับถ้าเราพูดถึงคนนะครับก็มีหลากหลายนะครับทั้งคนใช้คนสร้าง นะครับแล้วก็คนซ่อมบำรุง นะฉะนั้นในส่วนของ peopleware นั้น ในที่นี้เราก็จะเป็นในระดับ ผู้ใช้งานนะครับเราก็จะเป็นในระดับของผู้ใช้งานนะก็จะเป็น user นะครับเพราะว่ามีหลากหลายสาขา นะ ต่อมานะครับที่ประเด็นที่เขาจะเรื่องของการออกข้อสอบเรื่องของ VNet ก็คือเรื่องของอินเทอร์เน็ต แน่นอนครับมันเกี่ยวข้องกับตัวเราค่อนข้างเยอะ นะครับเพราะว่าทุกวันนี้เราปฏิเสธไม่ได้ว่าอินเทอร์เน็ตเข้ามา มีผลอย่างยิ่งในชีวิตประจำวันของเรานะครับไม่ว่าเราทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ อินเทอร์เน็ตนั้นเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งนะครับอย่าบอกว่า ผมไม่ได้ใช้มือถือผมไม่ได้ใช้อินเทอร์เน็ตโอ้แสดงว่า เรานี้ ไม่ alert ไม่ตื่นตัวนะครับไม่เข้าสู่สังคมการเรียนรู้ข้อมูลของเธอ เลขบัตรประชาชนเธอนะครับเธอลองไป search ดูนะครับเธอเรียนอยู่ที่นี่ฐานข้อมูลของเธอนี่ก็อยู่วิ่งอยู่บนระบบอินเทอร์เน็ตชื่อของเธอเองก็ยังอยู่บนอินเทอร์เน็ตยิ่งทุกวันนี้ใครมีไลน์ใครมีเฟซใครมีอะไรต่างๆ ก็ข้อมูลเธอวิ่งอยู่บนอินเทอร์เน็ตเพราะฉะนั้นแล้วข้อมูลอินเทอร์เน็ตนั้น มันก็มีทั้งที่ปลอดภัยและก็ไม่ปลอดภัย ทำยังไงเราจะใช้อินเทอร์เน็ตอย่างปลอดภัย แล้วก็คุ้มค่านะครับที่เธอเห็นมีข่าวเยอะ นะครับ ตรงนี้ นะครับก็พึงระวังไว้เขาถึงนะครับเนื่องจากว่าพวกเราใช้งานแบบ อิสระทำอะไรตามใจคือไทยแท้ประมาณนี้ก็เลยต้องมีกฎบังคับก็คือพรบหรือว่าเป็นกฎหมายคอมพิวเตอร์เข้ามาควบคุมนะครับนะไม่ใช่ว่าเราจะโพสต์หรือว่าเราจะทำอะไรต่างๆนะตรงนี้ก็จะว่าด้วยเรื่องเกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตนะครับแล้วก็การใช้งาน เธอมีเครื่องคอมเธอมีอุปกรณ์ต่างๆใช้ให้มันคุ้มนะครับไม่ใช่รู้จักอินเทอร์เน็ตแค่เฟซ แค่ไลน์นี่คืออินเทอร์เน็ตนะหรือเข้าเว็บนะมันยังมีอีกเยอะมากมาย นะนั่นก็คือเรื่องเกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตที่เขาต้องพูดถึงนะครับอันต่อมาก็คือเรื่อง network ตรงนี้ส่วนมากก็จะพูดถึง ระบบเครือข่ายในบ้านนะครับในบ้านเราเองนะครับเราเอาอินเทอร์เน็ตเข้าแน่นอนนะมันจะต้องมีการเชื่อมต่อเครือข่ายนะจะเป็นทั้งแบบสายไร้สายนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของ ระบบ network นะครับหรือระบบเครือข่าย นะตัวนี้ นะครับ แนวเขาก็จะออกไว้ประมาณนี้นะครับ นะฮาร์ดแวร์นะครับก็จะมีเรื่องของ อุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ นะครับความหมายประเภทของฮาร์ดแวร์ ถัดมาก็จะเป็นในเรื่องของซอฟต์แวร์ นะครับซอฟต์แวร์ก็จะมีเช่นเดียวกันนะครับมีระบบบริการซอฟต์แวร์กับงาน นะประเภทของซอฟต์แวร์ อินเทอร์เน็ตเว็บเบราว์เซอร์บริการอินเทอร์เน็ตนะครับแล้วก็พรบนะครับเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายการใช้งาน network ก็จะเป็นเรื่องของระบบการสื่อสารข้อมูลนะครับสื่อกลาง นะเครือข่ายเรื่องของหมายเลข IP นะครับการเชื่อมโยงข้อมูลต่างๆนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของ ประเด็นนะครับที่ เขาออกข้อสอบ กันนะครับ นะไม่ต้องสนใจฟอนต์นะครับเอาตัวใหญ่ๆเราจะได้เห็นชัดนะครับคราวนี้ดูเรื่องของความหมายเกี่ยวกับระบบสารสนเทศก่อน คร่าวๆนะครับหลักๆก็คือ ระบบสารสนเทศประกอบด้วยระบบคอมพิวเตอร์ทั้งฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์ระบบเครือข่ายฐานข้อมูล นะครับผู้ใช้ผู้พัฒนานะครับก็ทั้งหมดนี้นะครับ ทำงานร่วมกันเพื่อ รวบรวมจัดเก็บข้อมูลประมวลผลข้อมูลนะเพื่อสร้างสารสนเทศนะครับส่วนและส่งผลลัพธ์ นะหรือส่ง ข้อมูลสารสนเทศนี้ นะครับให้กับผู้ใช้ นะครับเพื่ออะไรนะครับเพื่อสนับสนุนการทำงานการตัดสินใจการวางแผนการบริหารการควบคุมนะครับการวิเคราะห์และติดตาม เอาง่ายๆก็คือที่เราเรียนไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมฮาร์ดแวร์ระบบเครือข่ายทั้งหมดทั้งมวลนี้เอามารวมกัน แล้วก็ส่งผลลัพธ์จากการประมวลผลขึ้นมานะครับเป็นในรูปแบบของสื่อนะครับที่เข้าใจง่ายเพื่ออะไรนะครับก็เพื่อใช้ในการทำงานที่ง่ายขึ้นยกตัวอย่างเช่น เอาง่ายๆนะครับถามว่านักเรียนในโรงเรียนเรามีกี่คน เราจะต้องเดินไปห้องทะเบียนไปนับทุกคนไหมนะครับมีกี่แผนกกี่สาขาเป็นผู้ชายกี่คนผู้หญิงกี่คน นะครับ ในสาขาอย่างตัวอย่างเช่นเอาง่ายๆสาขาอิเล็กทรอนิกส์นะครับผู้ชายกี่คนผู้หญิงกี่คนปวชกี่คนปวสกี่คนในปวชนั้นนะครับมีเกรดเฉลี่ยต่ำกว่า2กี่คน2ถึง 2.5 กี่คน 2.5 ถึง 3 กี่คน 3 ขึ้นไปกี่คน นะครับ ในนี้มีใครบ้างที่บ้านอยู่ในหัวหินบ้านอยู่ชะอำบ้านอยู่ปรานบุรี ข้อมูลดิบมันต้องมีพอข้อมูลดิบมีเสร็จปั๊บเราต้องมาวิเคราะห์ดึงข้อมูลดิบต่างๆเหล่านั้นนะมาวิเคราะห์นะครับหลักคณิตศาสตร์อย่างเช่นเกรดเฉลี่ย เธอได้2นะครับแล้วก็ เป็นไงนะครับ ติ๊กว่าใครเป็น2 2 2 2กว่า1กว่าเอามาทำอะไรมาทำเป็นสถิติเห็นไหมครับต้องใช้ข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ทางคณิตศาสตร์มานะครับแล้วก็รายงานออกมาเป็นกราฟนะครับเป็นข้อมูลที่ ช่วยในการตัดสินใจช่วยในการอ่านข้อมูลได้ง่ายนะยกตัวอย่างเช่น นะครับนักเรียนของเรามีทั้งหมดกี่คนผู้ชายกี่คนผู้หญิงกี่คนจำนวนห้องที่มีเท่าไหร่ นะครับฝ่ายบริหารก็จะมาคิดว่าเอ๊ะควรจะเพิ่มห้องหรือว่าควรจะลดห้อง นะอย่างสาเหตุที่ เรามีการลดห้องก็เนื่องจากว่าห้องเรียนไม่พอ นะครับมันก็ต้องมีข้อมูลป้อนนะไอ้ข้อมูลที่ป้อนกลับเข้าไปผลลัพธ์ที่ออกมาเราเรียกมันว่าระบบสารสนเทศนะครับนะก็มีหลากหลายนะครับ นะก็มีอยู่ทั้งหมด1นะครับ นะ ระบบประมวลผลรายการนะครับมันก็จะเยอะนิดหนึ่งนะครับก็อย่างชื่อย่อมันจะเป็น TPS นะครับ Transaction Processing System นะครับ Knowledge Work นะระบบ สำนักงานอัตโนมัติระบบสร้างองค์ความรู้ นะครับชื่อย่อก็จะเป็น DAS KWS นะครับอันนี้เป็นชื่อย่อ นะครับ นะระบบสารสนเทศเพื่อการบริหารจัดการ MIS นะครับอย่างเช่นเราไปดูเกรด เราประเมินผลการเรียนเราเช็คชื่อเช็คคะแนนเนี่ยเราจัดเป็นสารสนเทศเพื่อการบริหารจัดการนะครับการส่ง อีเมลนะครับการส่งหนังสือเป็นในเรื่องของ การจัดการนะครับ Decision Support System ประเภท DSS อันนี้ก็เป็นสารสนเทศในเรื่องของการตัดสินใจ นะครับ นั่นก็คือยกอย่างเช่นอย่างข้อมูลนักเรียนข้อมูลห้องเรียนข้อมูลครู ส่งให้ฝ่ายบริหารเพื่อฝ่ายบริหารจะตัดสินใจว่าควรจะเปิดแผนกนี้ยุบแผนกนี้เพิ่มแผนกนี้เพิ่มจำนวนคนนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับ สารสนเทศว่ามันมีกี่ประเภทก็ขึ้นอยู่กับว่า มันใช้งาน ประเภทไหน นะครับแล้วเขาถามเขาก็จะถามคร่าวๆประมาณนี้นะครับแต่ คราวนี้เรื่องของถัดมานะครับก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวฮาร์ดแวร์ นะครับฮาร์ดแวร์ก็คือสิ่งที่เธอจับต้องสัมผัสมันได้ส่วนมากข้อนี้ครูคิดว่า เรื่องเกี่ยวกับสารสนเทศนั้นน่ะเขาจะไม่ถามมาก จำนวนข้อเนี่ยจะถามน้อยนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าอย่างไรสาขาก็ไม่ได้เรียนสาขานี้โดยตรงเขาคงไม่ถามมากหรอกนะครับก็จะมาถามสิ่งที่เธอได้ใช้แน่ก็คือพวกตัวเครื่องพวกอะไรต่างๆนะครับอันแรกก็คือเรื่องของฮาร์ดแวร์นะครับฮาร์ดแวร์ก็ คอมพิวเตอร์นะครับอันนี้ก็เป็นนิยามมันเครื่องคำนวณทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับที่มีการประมวลผลทางคณิตศาสตร์ logic มีการประมวลผลอัตโนมัติ นะครับ จากนั้นมามันก็มีประเภท นะก็เก่งที่สุดนะครับก็เป็นซูเปอร์นะครับจากนั้นก็เป็นพวก mainframe mini คอมพิวเตอร์ที่เราใช้งานทั่วๆไปเราเรียกว่าไมโครคอมพิวเตอร์นะครับหรือเราเรียกอีกชื่อหนึ่งมันว่า Personal Computer หรือว่า PC นะครับ คอมพิวเตอร์เกิดมายุคแรกก็จะเป็นคอมพิวเตอร์อนาล็อก ถ้าเราดูสัญญาณอนาล็อกมันก็เป็นรูปคลื่นสีแดงๆนะครับแต่ถ้าเป็นณปัจจุบันนี้เราจะเป็นแบบดิจิตอล ถ้าเราดูรูปสัญญาณมันจะมีอยู่แค่2ระดับ ไม่0ก็1พอแล้วความน่าเชื่อถือของคอมพิวเตอร์ที่ณปัจจุบันนะครับมีความน่าเชื่อถือสูง ก็ถือว่าสูงที่สุดนั่นแหละนะครับการวัดความฉลาดของคอมพิวเตอร์ นะครับเขาวัดอย่างนี้นะครับยกอย่างเช่นค่าพาย นะ ค่าพายก็คืออะไรเส้นละเส้นรอบวงหารด้วยเส้นผ่าศูนย์กลางอ่ะมันจะยาวประมาณ 3.14 นะครับ ขนาดเราคิดว่า 3.14 ทศนิยม2ตำแหน่งเราก็ว่าโอเคแล้วแต่คอมพิวเตอร์ที่เก่งๆนะครับที่มันประมวลผลละเอียดนะครับมันยังคือหลักทศนิยมอ่ะมันเป็นพันๆตำแหน่ง นะครับตอนนี้เก่งที่สุดมันไม่ 3-4 พันตำแหน่งเลยทศนิยมที่มันหารไปเรื่อยนะครับตรงนี้ นะยิ่งละเอียดมากเท่าไหร่ นะครับมันก็ยิ่งมีความฉลาดมีความแม่นยำสูงมากขึ้นเท่านั้นนะครับตรงนี้ก็เรื่องเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะครับระบบคอมพิวเตอร์อย่างที่ครูพูดครั้งแรกมันจะประกอบไปด้วยฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์แล้วก็ Peopleware แล้วก็เรื่องของ Data เรื่องของข้อมูลนะครับเธอต้องมีให้ซอฟต์แวร์ก็คือเรื่องของโปรแกรม โปรแกรมมันยังมีเยอะนะครับ หนึ่งก็คือโปรแกรมที่เป็นระบบปฏิบัติการ ระบบปฏิบัติการก็คือเป็นโปรแกรมที่ มันจะต้องถูกติดตั้งลงบนคอมพิวเตอร์ทุกเครื่องให้เครื่องนั้นสามารถ เปิดขึ้นมาพร้อมใช้งาน นะครับเราคุ้นมากก็คือระบบปฏิบัติการ Windows นะครับ พอเราลง OS Windows เสร็จนะครับ เราก็ลงโปรแกรม อื่นๆนะซึ่ง โปรแกรมเหล่านั้นเราเรียกว่าเป็นโปรแกรมพวกโปรแกรมประยุกต์โปรแกรมใช้งานนะครับแบ่งออกเยอะนะครับอย่างเช่นซอฟต์แวร์ประเภท Office ต่างๆนะครับ คราวนี้มาถึงฮาร์ดแวร์ ฮาร์ดแวร์คืออะไรฮาร์ดแวร์ก็คือตัวเครื่องนะครับก็สิ่งที่เราสามารถจับต้องสัมผัสมันได้เรียกฮาร์ดแวร์หมดนะครับ อันนี้คืออุปกรณ์คร่าวๆมีอะไรบ้างนะครับ CD-ROM ตัวเครื่องจอภาพมอนิเตอร์ นะครับมอนิเตอร์ก็คืออุปกรณ์แสดงผลนะครับมอนิเตอร์มีอยู่หลายอย่าง นะครับลำโพงก็เป็นมอนิเตอร์ได้จอภาพก็เป็นมอนิเตอร์ได้นะครับเราก็เลยเรียกมารวมๆว่าเป็นมอนิเตอร์เกี่ยวกับการแสดงผลสแกนเนอร์คืออะไรสแกนเนอร์ก็คือการสแกน นะครับ นะก็พวกเอกสารของเราอ่ะเข้าสู่ ไฟล์ดิจิตอลซะนะครับ ปัจจุบันนี้มันมีสแกน 3 มิติ นะครับ รุ่นที่เราใช้ก็จะเป็น 2 มิติ นะครับ ก็มีลำโพงนะครับคาเมล่า ก็คือกล้องพวกเว็บแคมต่างๆนะครับ พวกปรินเตอร์ นะครับเมาส์คีย์บอร์ด นะครับ zip drive zip drive แต่ก่อนมีทุกวันนี้ไม่มีแล้วเราจะใช้เป็นแฟลชไดรฟ์แทน นะครับ อันนี้องค์ประกอบคอมพิวเตอร์คร่าวๆนะครับ ก็จะมีหน่วยป้อนข้อมูลนะครับหน่วย CPU แล้วก็หน่วย Output แสดงผล คือหลักการของมันเอาง่ายๆ มันต้องป้อนข้อมูลให้กับตัวเครื่องทำงาน นะครับ ก็ประมวลผลเสร็จปั๊บก็แสดงผลออกที่หน้าจอ นะครับ อุปกรณ์มีอะไรบ้างก็ตามที่ เธอเห็นนะครับ ทั่วๆไป นะ อันนี้ก็คือ อุปกรณ์ประเภท Output นะครับ ก็มีจอภาพเครื่องพิมพ์นะครับ plotter นะจอภาพก็แบ่งออกเป็นจอ 2 ประเภท นะครับ จออ้วน จอใหญ่นะครับ ที่เหมือนทีวียุคโบราณ เราเรียกว่าจอ CRT นะครับ มันเป็นจอหลอดภาพ จอหลอดแก้วนะครับ และ cathode ray tube อันนี้จอหลอดแก้วนะครับ ทุกวันนี้ไอจอนี้เขาก็จะลด ไม่ค่อยใช้แล้วก็จะมาเป็นจอ LCD แทน นะครับ LCD LED นะครับ ต่างกันแค่หลอดภายในมันเฉยๆนะครับ ตัวนี้ก็เป็น Liquid นะครับ Crystal Display นะครับ ถามว่าอันไหนดีกว่ากัน นะครับ ต่างกันตรงรูปแบบการใช้งานนะครับ ถ้าจออ้วนใหญ่นะครับ จอรุ่นเก่ามันก็คือตอบสนองได้ดี นะครับ แต่กินไฟเยอะนะแต่ข้อเสียมันเยอะมากกว่าข้อดีนะครับ ข้อเสียของมันก็คือเนื่องจากว่ามันแผ่รังสีออกมา เธอก็รับรังสีมันเต็มๆ นะครับLCD ทุกวันนี้ มันตอบสนองได้พอๆกับ CRT ทุกวันนี้เธอก็เลยเห็นแต่จอ LCD เป็นหลักนะครับ แล้ว LCD นี้ไม่มีรังสีแพร่นะครับ แล้วก็กินไฟต่ำก็เรื่องของการประหยัดไฟ นะครับ ตรงนี้ก็ เปรียบเทียบให้เห็นนะครับว่า LCD CRT มันต่างกันยังไง นะครับ ข้อมูลสไลด์ตรงนี้เธอก็ไปโหลดที่หน้าเว็บ เดี๋ยวจะไปแขวนไว้ให้นะครับ หรือเธอไปดูที่ Google ก็ได้ทุกวันนี้ KM มันเยอะ เธออยากรู้เรื่องอะไร เธอ search Google search ก็ search ให้ถูกอะประมาณนี้ นะครับ เว็บหนึ่งที่ควรจะรู้ก็คือเรื่องของ Wikipedia นะครับ เธอไปพิมพ์ใน Google แล้วก็พิมพ์ว่า Wiki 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 ก็คือสารานุกรมออนไลน์นะครับ นั่นหมายถึงว่าใครรู้เรื่องอะไร เขาก็จะไปเขียน วิกิไม่ได้บอกว่าเป็นข้อมูลที่ถูกต้อง แต่เป็นข้อมูลที่คนส่วนใหญ่ไปเขียนไว้ในนั้นนะครับ เธออยากรู้เรื่องอะไรอ่ะ เธอไปอ่านดูในวิกิแต่ก็ 50-50 ข้อมูลเชื่อได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ เธอก็มาพิจารณาเอา อัน KM ที่เรา ไปค้นหาได้นะครับ อันนี้บอกหลักการคร่าวๆนะครับ เครื่องพิมพ์ ก็จะมีเครื่องพิมพ์แบบชนิดเป็น เลเซอร์ นะครับตัวนี้ก็จะได้ความละเอียดนะครับถัดจากนั้นมาก็จะเป็นลักษณะเป็น dot matrix นะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของเครื่องพิมพ์เข็ม ถามว่าทุกวันนี้ได้ใช้ไหมใช้นะครับเครื่องพิมพ์เข็มก็คือถ้าเธอไปอย่างแมคโครโลตัสอะไรต่างๆที่เป็น dot matrix อะนะครับตัวนี้พิมพ์พอให้รู้ว่าสิ่งที่เธอพิมพ์มันคืออะไรแต่ไม่ได้จะเอาไว้เก็บ เอาไว้ใช้งานนะครับเพราะว่ารายละเอียดที่เธอเห็นตัว E มันหยาบ นะครับ ทุกวันนี้เราก็จะใช้ แบบพ่นหมึกเราเรียกว่า inkjet นะครับตัวนี้ก็เป็นลักษณะหัวพ่นหมึกนะแบบเลเซอร์นะครับเหมือนกับเครื่องถ่ายเอกสาร plotter เธอนึกถึงเครื่องพิมพ์ inkjet ขนาดใหญ่นะครับ plotter แทนที่ว่ามันจะเป็นหัวพ่นมันก็จะเป็นปากกาแทน นะครับถามว่าเขาไว้ทำอะไรก็ส่วนมากก็เอาไว้ในเรื่องของการพอร์ตร่างแบบเธอนึกถึงกระดาษ A0 น่ะกระดาษพิมพ์เขียว A0 น่ะนะครับ A4 ถ้าเธอเอา A4 2 อันมาต่อกันก็เป็นอะไร A3 เอา A3 2 อันก็มาต่อกันก็เป็น A2 A2 2 อันก็เป็น A1 A1 2 อันก็เป็น A0 A0 นี่แผ่นเบ้อเร่อเลยนะครับ ถามว่าเธอจะเอาปรินเตอร์อะไรปริ้น A0 นะครับส่วนมากก็จะเป็นตัว plotter นะครับมันจะเป็นแค่ยาวเลยนะครับก็เปลี่ยนจากหัวปากกาเป็นใบมีดก็เป็นเครื่องตัดสติกเกอร์ เปลี่ยนจากหัวใบมีดเป็นหัวพ่นหมึกก็เป็นอะไร ก็เป็น inkjet แค่ใหญ่นะครับเธอเห็นเขาปริ้นป้ายคัตเอาท์ใหญ่ๆไหมของสสของอะไรต่างๆนั่นแหละเขาปริ้นลักษณะนี้ออกมานะครับ นะอันนี้คือตัว CPU นะครับอันนี้ Memory <coughs> นะครับ อันนี้องค์ประกอบภายใน CPU นะครับก็จะประกอบไปด้วย หน่วย Input ป้อนเข้ามาที่หน่วยความจำนะครับ CPU ก็จะข้อมูลจากหน่วยความจำขึ้นไปประมวลผลแล้วก็ออกไปที่ Output นะอันนี้หลักการคร่าวๆให้เห็นว่า มันเป็นอย่างไรนะครับ อีกสักนิดหนึ่ง ถามว่าเขาออกกี่ข้อนะครับเขาออกกี่ข้อเขาก็จะออกประมาณ เนื่องจากว่ามันหลายข้อประมาณ10ข้อ20ข้อนี่แหละนะครับก็คือ1ใน4หรือ1ใน5ของข้อสอบชุดวิชาชีพของเธอนะครับ ก็ทำให้มันได้มากที่สุดนั่นแหละนะครับก็จะเป็นความรู้ทั่วๆไปเกี่ยวกับระบบสารสนเทศนะครับอันนี้ความหมายคอมพิวเตอร์คืออะไร นะครับข้อดีข้อเสียของระบบเครือข่ายนะครับการใช้ทรัพยากรร่วมกันนะครับแบ่งกันการใช้ ลดค่าใช้จ่ายนะครับ อันนี้เรื่องเกี่ยวกับการ สื่อสารนะครับองค์ประกอบของการสื่อสารนะผู้ส่งผู้รับ มีข่าวสารมีสื่อ นะครับองค์ประกอบการสื่อสารประกอบไปด้วย ผู้ส่งผู้รับก็จะเป็นตัวเครื่องคอมพิวเตอร์ นะครับข่าวสาร Data สื่อ นะครับในภาษาคอมพิวเตอร์มันเรียกว่าโปรโตคอล นะครับ นะสื่อที่ใช้ในการสื่อสารนะครับ topology นะครับเป็นสื่อที่ใช้รูปแบบการต่อ network นะครับส่วนข้อตกลงนะเราถึงเรียกว่าเป็นโปรโตคอลแทน สื่อที่ใช้มีอยู่2แบบ1ก็คือ แบบ wire นะครับก็คือแบบสาย นั่นหมายถึงว่าสื่อที่เราใช้สามารถกำหนดทิศทางได้2ก็คือ กำหนดทิศทางไม่ได้ก็คือแบบไร้สาย นะครับ อันต่อมาก็คือรูปแบบการต่อ network นะครับก็ นะมีอยู่3แบบด้วยกันนะครับ นะ แบบรวมศูนย์กลางนะครับแบบ peer to peer แบบ client server นะครับอันนี้แบบรวมศูนย์กลางนะครับส่วนมากเราไม่ได้ต่อในนี้วิไลนะครับแบบรวมศูนย์ก็จะเป็นพวก IDC อ่ะพวก Internet Data Center พวกทุกๆเซิร์ฟเวอร์ไปอยู่ที่กองอย่างของเราก็อย่างเช่นอยู่ที่ CAT นะครับตึก CAT นั่นแหละเป็น IDC เป็นอินเทอร์เน็ตแบบรวมศูนย์กลางอยู่ที่นู่นนะครับ นะแบบ peer to peer บ้านเราอ่ะ บ้านเรา พ่อมีเครื่องคอมแม่มีเครื่องคอมลูกมีเครื่องคอม นะ3เครื่อง แล้ว3เครื่องนี้แชร์ข้อมูล ให้กันและกัน นะเราเรียกรูปแบบแบบ peer to peer แบบเพื่อนถึงเพื่อน นะครับแบบถัดมาก็เป็นแบบ client server ในวิไลเราอ่ะนะครับมีเครื่องเยอะ เราก็เลยต้องมีเครื่องแม่ข่ายแล้วก็เครื่องลูกข่าย มีแม่ข่ายมีลูกข่ายเราก็จะต่อแบบ client server นะครับตัวนี้ นะ อันนี้ก็เลือกรูปแบบของการต่อ network เราเรียกรูปแบบการต่อ network ดังนี้นะครับ ภายในองค์กร นะครับเราเรียกว่า LAN นะครับ Local Area Network เราจะเคยได้ยินว่าเพื่อนว่าไปต่อ LAN ในนี้มี LAN ไหม LAN คืออะไร LAN L ก็คือ local local หมายถึงว่าเฉพาะที่นะครับ area ก็พื้นที่ก็หมายพื้นที่เฉพาะนั้นมีการต่อ network นะครับ อันนี้ก็คืออันเล็กที่สุดนั่นแหละที่เราต่อ network LAN เธอต่ออินเทอร์เน็ตที่บ้านภายในบ้านเธอเรียก LAN วิไลเครื่องทั้งหมดนี้เล่นอินเทอร์เน็ตได้ส่งข้อมูลถึงกันได้เรียกต่อแลน นะครับ แล้วคราวนี้จากวิไลเราออกไป นะครับเราเรียกอะไรก็มี 1 เราเรียก Metropolitan Network ก็คือเครือข่ายระดับเมือง นะครับถัดจากออกไปอีกคืออะไร Wide Area Network นะครับก็ออกสู่โลกกว้าง นะครับตรงนี้ก็อย่าง Wide Area กับ MAN นี้เป็นเรื่องของ ISP เธอไม่ได้ใช้หรอกนะครับนอกจากเธอเป็นบริษัท นะเธอถึงมีการ config อะไรพวกนี้นะครับส่วนมากแล้วเราก็ยุ่งเฉพาะ LAN นะครับตรงนี้ อันนี้สถาปัตยกรรม การต่อ network นะครับก็อาจจะ งงนิดนึงนะครับ มี bus มี star นะครับมีแบบ ring ต่อแบบวงแหวน ข้อดีของแบบ ring ก็คือ เธอเห็นว่าเขาต่อเป็นวงกลม เธอนึกถึงวงเวียนอะ วงเวียนมันให้วิ่งรถทางเดียว แน่นอนข้อ การต่อแบบ ring ก็คือข้อมูลมันจะวิ่งทางเดียวมันจะไม่มีปัญหาเรื่องการชนกันของข้อมูล อันนี้ข้อดีของมันนะครับ นะ จะเป็นรูป การส่งสัญญาณนะครับก็จะประมาณนี้นะครับส่วนซอฟต์แวร์กับเว็บเบราว์เซอร์นั้น ครูคิดว่าคงพอ ทำได้แล้วก็ลองศึกษาดูไม่เข้าใจตรงไหนนะครับก็มาถามทีหลังได้ นะครับก็จะอยู่ที่ห้องนั่นแหละนะครับนะข้อมูลต่างๆนี้เดี๋ยวจะแขวนขึ้นเว็บนะครับหมั่นดูเว็บนิดนึงเว็บของวิไลนะครับเผื่อมันมีข่าวสารต่างๆที่เขาจะแจ้งให้พวกเราทราบนะก็ ขอจบนะครับการแนะนำเรื่องของการติว VNet เรื่องเกี่ยวกับ ICT เพียงแค่นี้นะก็สวัสดีครับ